สวัสดีครับ ขอนำเสนอหลักสูตรการพัฒนาเจ้าหน้าที่บริการลูกค้ามืออาชีพครับ เป็นเรื่องของการที่วันนี้ครับ หลายหน่วยงานครับ หลาย ๆ องค์กร ให้ความสำคัญกับเรื่องของ Service ครับ แต่ Service นั้นมี 2 ส่วนครับ เป็นส่วนที่การให้บริการด้วยบุคคล กับการให้บริการด้วยเทคโนโลยีนะครับ วันนี้ครับตัวเนื้อหาหลักสูตรจะมุ่งเน้นเรื่องของ งานที่เราต้องให้บริการด้วยบุคคลครับ เป็นเรื่องของ face to face ครับ เป็นเรื่องของ touch point ที่ลูกค้าได้เข้ามาสัมผัสครับ จะทำยังไงให้ลูกค้าเกิด experience ครับ เป็นเรื่องของ customer experience ที่ดีกับ touch point ที่เป็นบุคคลนั้นๆครับ แน่นอนครับเจ้าที่ผู้ให้บริการมีความสำคัญมาก ดังนั้นหากเราได้พัฒนา บุคลากร ให้มีความตระหนักรู้เกี่ยวกับความสำคัญของงานบริการ ก็จะทำให้บุคลากรเหล่านั้นนั้นปฏิบัติงานได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้นครับ เนื้อหาหลักสูตรก็จะมุ่งเน้นให้ผู้เรียน เห็นคุณค่าในตัวเองครับ หัวใจของงานบริการจริง ๆ แล้วคือ value ที่อยู่ในตัวบุคคลนั้นๆล่ะครับ เพราะหากเขาใช้หมวกหรือบทบาทของเป็นผู้ให้บริการนั้น เขาจะต้องเลือกใช้คุณค่าตัวไหนครับ ที่จะให้บริการไม่ใช่ใช้เจตนาที่ดีเพียงอย่างเดียวครับ ก็จะทำให้ผู้เรียนได้วิเคราะห์นะครับบทพูดครับ บทพูดนี้มีหัวใจสำคัญอยู่ เนื่องจากว่าเป็นสคริปต์ถ้าเราเปรียบเทียบครับ การที่เราดูภาพยนตร์ต่างๆ ดาราทุกคนจะมีบทพูดถูกไหมฮะ งั้นบทพูดตัวนี้ก็จะเป็น guideline ครับที่จะทำให้การพูดของดารานั้นสอดคล้องกับบทบาทครับ เจ้าที่ผู้ให้บริการไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ CS นะครับ Customer Service เจ้าที่ที่เป็นช่าง เจ้าที่ที่เป็น call center นะครับ เจ้าหน้าที่ที่เป็นคนที่จะให้บริการในเรื่องของการตอบข้อซักถาม หรือ รับเรื่องร้องเรียนก็แล้วแต่นะครับ ก็จะเป็นที่ต้องมีบทพูดครับ โดยมุ่งเน้นไปที่ความสำคัญ 5 รู้ครับ รู้บริษัท รู้โครงสร้าง รู้รายละเอียด รู้เกี่ยวกับงานบริการนะครับ รู้คู่แข่งที่ให้บริการ รู้ลูกค้าพฤติกรรมของลูกค้าเป็นยังไง และรู้สไตล์ของตัวเองครับ พร้อมกับได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการนำเสนอบริการอย่างมีคุณภาพ เทคนิคต่างๆ นั้นคำถามที่พบบ่อยจะต้องตอบอย่างไร และหรือการคุยนั้นจะต้องมีคำถามอะไรเพื่อสอบถามข้อมูลความต้องการของผู้รับบริการครับ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะผู้รับบริการนั้นมุ่งเน้นในเรื่องของการที่อยากจะได้ข้อมูลที่ ไม่ไปโต้แย้งกับเขาครับงั้น การหลีกเลี่ยงข้อโต้แย้งการตอบข้อโต้แย้งในเชิงสร้างสรรค์เป็นอย่างไรพร้อมกับจูงใจไปที่ ทำให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจเหนือความคาดหวังครับ โดยผู้เรียนจะตระหนักรู้ถึงสิ่งที่ว่าเขาคือบุคคลสำคัญครับวันนี้ครับเขามาให้บริการ ไม่ใช่มารับเรื่องร้องเรียนครับเรื่องร้องเรียนเป็นมุมที่ผู้เรียนจะได้เห็นภาพว่า ลูกค้า ต้องการความช่วยเหลือครับเพราะเขาเดือดร้อนครับงั้นผู้เรียนก็จะตระหนักรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วลูกค้าไม่ได้คอมเพลนต่อว่า ตัวเขาครับแต่กำลังคาดหวังบริการจากเราในฐานะผู้ให้บริการนั้นจะต้องปฏิบัติกับเขาอย่างไร สร้างกรอบความคิดเชิงบวกในการทำงานครับก็จะทำให้ผู้เรียนเห็นภาพในมุมของการคิดเชิงบวกมากขึ้นครับ สร้างมาตรฐานการให้บริการลูกค้าเพื่อเกิดความพึงพอใจต้องเริ่มต้นที่กรอบความคิด mindset ครับ หาก mindset เรายังเป็น mindset ของการ fix ครับ fix คือยึดติดกับกฎระเบียบยึดติดกับข้อจำกัดยึดติดกับที่ว่าเราทำเต็มที่แล้วเราทำดีที่สุดแล้วอันนี้ก็จะทำให้งานบริการเราไม่เป็นเลิศครับแต่หากผู้เรียนเปลี่ยนกรอบความคิดไปสร้างเป็น growth mindset ครับพัฒนาตัวเองมองลูกค้าเป็นบุคคลสำคัญให้ความสำคัญที่ภาพลักษณ์ของการให้บริการก็จะทำให้เกิดมาตรฐานบริการที่ดีครับจะได้เรียนรู้จิตวิทยาการให้บริการเป็นอย่างไรนะครับก็จะทำให้ผู้เรียนสามารถประยุกต์ใช้ได้นะครับกำหนดเป็นเป้าหมายแผนงานและก็แนวทางปฏิบัติพร้อมกับวัดผลครับ ในจุดต่างๆเหล่านี้ก็จะมีเวิร์กช็อปที่ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ลงมือปฏิบัติและก็แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันในคลาสครับ นำไปสู่ระบบงานที่จะทำให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจ และสร้างเป็นมาตรฐานบริการขององค์กรของทีมของหน่วยงานนั้นๆขึ้นมาครับเพื่อนำไปสู่การสร้างกลยุทธ์ที่ก่อให้เกิดความพึงพอใจกับลูกค้าครับ แน่นอนครับในระหว่างการเรียนรู้ผู้เรียนก็จะสามารถที่จะเกิดการตระหนักรู้เข้าใจความหมายและก็ปรับเปลี่ยนมุมมองของตัวเอง พร้อมกับมีเวิร์กช็อปที่จะทำให้ผู้เรียนได้กรอกแบบฟอร์มเป็น workbook นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบฟอร์มความรู้ต่างๆแบบฟอร์มบทพูดนะครับ ลูกค้าลักษณะนี้จะต้องพูดอย่างไรเหตุการณ์แบบนี้จะต้องพูดอย่างไร พอผู้เรียนได้สะสมสิ่งเหล่านี้ไว้นะครับและมีการ sharing จากบุคคลที่เรียนร่วมกัน ก็จะทำให้เกิดเป็นมาตรฐานบริการที่สามารถนำไปใช้ร่วมกันได้ครับงั้นแบบฟอร์มต่างๆก็จะถูกรวบรวมไปที่หน่วยงานนะครับหน่วยงานก็จะนำมาแล้วก็คัดสรรสิ่งที่เป็นเนื้อหา ที่คิดว่าเกิดประโยชน์และสามารถใช้เป็นของกลางได้ ก็จะเกิดเป็นมาตรฐานบริการครับงั้นเจ้าที่ทุกคนก็จะสามารถปฏิบัติด้วยความเป็นเอกลักษณ์เดียวกันได้ครับ